สวัสดีทุกท่าน ในวันนี้เรามาพบกันท่ามกลางบรรยากาศแห่งการฟังธรรม เพื่อจุดประกายความสงบและปัญญาในใจของเรา แต่บางครั้งเส้นทางแห่งศรัทธาก็อาจถูกบดบังด้วยเหตุการณ์ หรือข่าวสารที่ทำให้เราหวั่นไหว โดยเฉพาะเมื่อบุคคลที่เรามองว่าเป็นแบบอย่าง กลับประพฤติผิดจากหลักที่ตนเองสอน
ในโลกที่วุ่นวาย ศาสนาเป็นที่พึ่งของใจ แต่เมื่อผู้ถือจีวรละเลยศีล เงาก็เริ่มปกคลุมแสงแห่งธรรม
อย่างเช่น พระบางรูปที่แต่งกุฏิหรูหรา มีรถยนต์ส่วนตัวหรูหราจอดอยู่ข้างวัด ไปห้างบ่อยนะ ซื้อของแบรนด์ทั้งนั้น เขาว่ามีผู้หญิงมาหาบ่อยๆด้วยนะ แบบนี้ไม่ใช่พระแท้หรอกนะ ใช่ไหมครับท่าน
ศีลคือรากฐานของสงฆ์ หากรากเน่า ต้นก็โอนเอน แต่ธรรมะไม่เคยเปลี่ยน คนต่างหากที่เปลี่ยนไป พระอาจผิด คนอาจหลง แต่ศาสนาไม่เคยผิด ธรรมะยังคงงดงาม อยู่ที่เราจะมองผ่านเงาเพื่อเห็นแสงแห่งปัญญา ดังนั้นเราควรแยกแยะระหว่างพระกับหลักธรรม ย้ำว่าความงามของศาสนาไม่ได้ลดลงเพราะความผิดของบุคคลนะโยม
สรุปก็ได้แบบนี้ไหมครับ ในโลกนี้ แม้กระทั่งผู้ครองเพศบรรพชิต ก็ยังเป็นมนุษย์ ผู้มีขันธ์ห้า มีอารมณ์และกิเลส หากขาดสติ ก็อาจพลาดพลั้งละเมิดศีลได้ แต่ความผิดพลาดของบุคคลไม่ได้ทำให้หลักธรรมเสื่อมไป พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ธรรมและวินัยนี้จักเป็นศาสดาของเธอทั้งหลายภายหลังเราล่วงไป ความหมายคือ แม้พระพุทธเจ้าจะเสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้ว เราไม่ควรยึดติดกับตัวบุคคล แต่ควรยึดมั่นในหลักธรรม อันเป็นความจริงที่ไม่เสื่อมสลาย เปรียบเหมือนน้ำสะอาดในแม่น้ำ หากมีผู้ตักน้ำแล้วทำภาชนะตกลงไปในโคลน น้ำในแม่น้ำก็ยังคงใสและไหลไปต่อไป หน้าที่ของเราคืออย่าเอาโคลนจากคนหนึ่งคนไปป่นในใจเรา จนมองว่าน้ำทั้งสายสกปรก
ถูกต้องเลย เมื่อเราพบเจอความผิดพลาดของใคร ไม่ว่าท่านจะอยู่ในเพศใด ขอให้เราใช้ปัญญาพิจารณา ตำหนิที่การกระทำไม่ใช่ปฏิเสธทั้งศาสนา ใช้เหตุการณ์นั้นเป็นกระจกส่องใจ ว่าเราก็ต้องระวังไม่เดินทางผิดเช่นกัน ธรรมยังคงงดงามเหมือนเดิม เหมือนดวงจันทร์ที่ส่องสว่าง แม้บางครั้งมีเมฆบัง หน้าที่ของเราคือก้าวเดินบนเส้นทางธรรมด้วยใจที่มั่นคง และรักษาความงามของหลักคำสอนให้ดำรงอยู่ ขอให้ทุกท่านรักษาศรัทธาด้วยปัญญา แยกแยะบุคคลกับหลักธรรมให้ชัด แล้วใช้หลักธรรมเป็นแสงนำทาง ไม่ว่าทางข้างหน้าจะมีเมฆหมอกเพียงใด สาธุ สาธุ